ทักกันเบาๆนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่สนามบินดอนเมือง รอ รอ รอผู้ติดตามเขาเช็ค อินให้อยู่ ก็เลยมารอให้ดูนะคะ ว่าจะเข้าห้องน้ำ น่าจะเดินไกล ก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อน วันนี้ไปเยี่ยมคุณแม่ไปที่เมืองเลย คนเยอะมาก ให้ดูนะคะ ให้ดู นะคะ อยู่ใกล้ๆอยู่บริเวณนี้ แต่มองหาว่าห้องน้ำไปทางไหน ถึงคิวยัง รออยู่ รอเช็คอิน มันต้องเดินไกลอ่ะ กำลังเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาดูทอยเล็ต ดูห้องน้ำ มองซ้ายมองขวา ทาง ผมแห้ง เป็น เป็นไฟบังคับนะ ก็คือต้องไปนกแอร์ เพราะว่าสนามบินเมืองเลยเมื่อก่อนมันจะมี ไม่ใช่สิ แอร์เอเชีย เป็นไฟบังคับคือแอร์เอเชีย เมื่อก่อนมันจะมี นกแอร์ แล้วก็ไลออนแอร์ ถ้า ถ้า ถ้าติดจำไม่ผิดนะ แต่ติดนั่งแต่นกแอร์ เพราะว่าติดเป็นสมาชิกของนกแอร์อยู่ แต่คราวนี้ นะคะ นกแอร์เขาบอกว่าเขาหยุดบินประมาณปีกว่าแล้ว ก็เลยมานั่งแอร์เอเชีย ถามว่าเคยนั่งแอร์เอเชียไหม เคยนั่งสองครั้ง อ่า ก็ ก็โอเค คือ ก็ธรรมดานะ มันเป็นสายการบินที่ ประหยัดถูกไหม มันก็เลย จะเอาอะไรที่มันได้ดังใจเราไม่ได้ แต่อย่างว่าก็เดินทางแค่หนึ่งชั่วโมง มันไม่เยอะนะคะ ให้ที่เรารอ คนที่ไปด้วยผู้ติดตามเนี่ยเช็คอิน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันแล้วก็ ไปหาห้องน้ำ <laughs> นะคะ หาห้องน้ำ เดี๋ยวก็คุยกันใหม่นะคะ มาทักทายเฉย บ๊ายบาย
โปรดทราบขอเชิญคุณดลฤดี แซ่อู ขอเชิญคุณดลฤดี แซ่อู
เนี่ยวันนี้ชุด
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารหมายเลขสิบ บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้นสามอาคารสองขอบคุณค่ะ
มายังมาละโอเคนะคะ บ๊ายบาย